สมศรี ลูกมา น้องแบบยังลูก สมศรี
ลูกนะ โอ้
ไปแล้วตอนนี้ให้นอนไม่ยอมลุกเอาละเอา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 ขึ้นไป ไม่ยอมลุกค่ะไม่ยอมลุกค่ะตอนนี้ อึบอึบอึบเอาเอาเอา อึบอึบเอาอึบดูการเหวี่ยง <laughs> ดูการเหวี่ยงตัวลุกขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะสมศรีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสมศรี สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บก่อน อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน สีจุ๊บก่อนแล้ว แน่ นี่ค่ะพี่อันเนี้ยเมต้องแต่ก็ นี่
ยัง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 
ฮะ
ห้ามเผยก็จะมองเมื่อเผย
ยังมาต้องแต่แหละ ยังเลยนะคะ
ต้อง ยังห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบนะคะน้องอารีนานะคะตอนนี้ต้องรอดูอาการน้องอีกทีนึงค่ะตรวจเช็คสุขภาพอีกทีนึงนะคะนี่ โอ้โห ตัวจะสูงเท่าพี่อารีนาแล้วนะคะทุกๆชั่วโมงเลยนะคะน้องจะกินแล้วก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะคะจะใช้เวลาในการกินประมาณยี่สิบชั่วโมงส่วนเวลาอีกสี่ชั่วโมงนี่คือเวลานอนนะคะนี่ บุญพอสีหน้าจะไขลาดมาบุญพอตาเหรอ
จับตังแล้วก็จับที่อย่างตายนี่นี่เขาก็จ้างครับคนที่ใจ
นี่นี่ อ่าเดี๋ยวอีกห้านาทีสิบนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปอาบน้ำกับช้างกันนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ วันนี้มีประมาณเก้าเชือกเลขมงคลเลยนะคะวันนี้เลขเก้านะคะช้างอ๋อช้างเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดเก้าเพิ่งออกไป เจ็ดเก้ากับออกไปแต่ว่าเลยเจ็ดเก้าพอดีแล้วนะจ้างเป็นเจ็ด โอ้โหได้เลขแล้วนะคะมีเก้าเชือก แล้วก็ช้างเป็นเจ็ดนะคะแต่ออกไปเมื่อวานแล้วนะคะเจ็ดเก้านะคะนี่ โอ้โหถ้ามาเมื่อวานนี่โอเคอาจจะถูกหวยกันเยอะเหมือนกันนะคะใครถูกกันบ้างเอ่ย เจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าแน่ คิดถึงเสียงนี้ หมูดาวนะคะผู้หญิงลาลาคิดถึงเสียงนี้อ่ะมีมีจำเสียงได้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ นี่ยังจำเสียงกันได้อยู่นะคะ เนื้ออุ่นค่ะตอนนี้เนื้ออุ่นท้องได้ประมาณสิบก่อ เนื้ออุ่นสิบเดือนก่อ ถึงก่อ
น่าจะนะ
น้องเนื้ออุ่นท้องได้น่าจะประมาณสิบเดือนแล้วนะคะนี่
ก็
แอดอย่าพูดว่าเจ็บปวดแอดก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ซื้อนะคะที่ไม่ได้เพราะไม่ได้ซื้อนะคะ แอดไม่ได้ซื้อนะคะ ถูกศูนย์สามนับไหมคะนับค่ะนับหมดเลย <laughs> ถือว่าถูกแล้วนะคะ นี่ แต่แอดมินไม่ได้ซื้อนะคะนี่ ช่วงวันที่สิบสอง สิบสามมีนานี้นะคะก็สามารถมาเที่ยวหาน้องช้างกันได้นะคะ เรามีกิจกรรมนะคะบุฟเฟ่อาหารช้างนะคะเป็นขันโตกเนาะแล้วก็ยังมีพิธีการบวงสรวงนะคะทำพิธีฮ้องขวัญช้างนะคะ นี่มีพิธีฮ้องขวัญช้างแหละแวะเวียนมาเที่ยวหากันได้นะคะ สิบสอง สิบสามมีนานี้นะคะมาเที่ยวหาน้องช้างกันได้นะคะ เดี๋ยวจะให้อาหารน้องช้างเพิ่มเติมก็สามารถ แจ้งมาใน inbox หรือว่าส่งอีเมลมาสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ตอนนี้พี่ขวัญเริ่มเตรียมตัวแล้วนะคะนี่ กำลังเอาเสื้อเอาผ้าใส่หม้อห้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะลงไปอาบน้ำกับช้างแล้วนะคะ นี่ อันนี้น้องสมศรีกับพี่เนื้ออุ่นนะคะนี่แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
พอพอมันเต้นเหรอมันเต้นเหมือนกันเหรอ
หมุนไปเหมือนกันค่ะหมุนค่ะหมุนหมุนกันเหมือนกันนี่ซ้ายขวาซ้ายขวานะคะพี่นี้พี่เนื้ออุ่นกับ อ่า น้องสมศรีนะคะนี่ งวดนี้สิบสามไหมทุกคนวันช้างไทยแน่ น้องดัมมี่มาหรือยังคะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะคะน้องดัมมี่นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงจะได้แจ้งกันอีกทีนึงนะคะ
เออลืมไป ลืมไปลืมไปลืมไปฮะ
มาฮอนโมมเนาะ นี่
ยัง
ฮอนโมมกันเนาะ
อม แกะเหรอ
บุจกเลิกนะ
นั่น ทำนี่มีแต่มา
แกะเหรอ เอาอมแกน
เลิกบุหรี่ไม่ต้องคุกละ
นั่นน่ะเนาะ
แกะกันมาแกะมาแกะเปียกไป เปียกเปียก
บุรีบุหลอกนะนี่แหละ
ก็ขี่เปิ้นแกะแล้วก็จะหมุนอย่างนะ
ก็นี่ไงมันมีนี่ไงเออของครับ มาแล้วมาแล้วมาแล
ผม้บอก
ว
นี่กี่มันแม่นว่าแกว่า มันน่าจะอ่านเลยนะ
ทำเล่นงามนะ
แม่นเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ทำ
บอกแกเห็นว่าเป็นใคร
ไม่เล่นงามนะ
ปุ่นปุ่น
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เออปล่อยปล่อยแล้วกะปล่อยจากแล้วกะ น้ำเมยมาแล้วนะคะน้ำเมยแน่
เมยเฮ้ เมยยามาเพ่มาเพ่
เมยโอนมาเลยโอนมาเลยเออนั่น โอ้
มาเพ่แล้ว
ดูน้องน้ำเมยนะคะนี่นี่นี่แอบมาเอาหญ้านะคะน้ำเมย
มา ตัวจริงเลย
สู้น้ำเมมได้พอน้ำเมม
อันนี้ตัวลองตักบอกแกนะ
วันนี้แสนชัยไม่มาใช่ไหม น้ำเมยจ้าน้ำเม
เอา
ย
ไปไหนอะ
วันนี้น้องแสนชัยไม่มานะคะมาแต่โคมแสนกับแสนล้านนะคะ
วันนี้มาสองแสน
วันนี้มาแค่สองแสน
วนวนวนโลดอดัมมี่นั่งพอทะเลนี่นี่น้ำพอลำโพงนี่วนวนวน
ดูดูคนตั้งบอกว่าเรียกนี่ดัมมี่นะคะ
นี่นี่นั่งพอทะเล
นั่งดูทะเล
โอ้นั่งนั่งพอดอย
ไอ้ไหนนั่งพอจ้าง
เอาพอมอขนกันมา
นะใบบุญใบบุญใครอ๋อไม่ใช่โฮมแสน เอ๊นั่งพอจ้างนั่งพอจ้าง อาทิตย์อาทิตย์นี้จ้างไงไปไปกำลังก้มแหละ
แม่น
นั่นก็
แม่นอะ
อาทิตย์นี้นะคะการนั่งก้อมนะคะแวะเวียนไปเที่ยวได้นะคะแต่อาทิตย์นี้น้องสมศรีกับน้อง มาลีไม่ได้ไปนะคะเป็นช้างโตนะคะไป เดี๋ยวจะเป็นเชือกไหนนั้นเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะคะ
พระธิดา พระธิดา
อ๋อพระธิดาค่ะ แน่พระธิดานะคะพระธิดาใครอะ
สิงคอนเนาะ
อ๋อไม่แน่จะเป็นคุณแม่สิงขอนนะคะกับน้องพระธิดานะคะไปเจอน้องพระธิดากับคุณแม่สิงขอนได้นะคะที่กาดนั่งก้อมวันพรุ่งนี้นะคะ มาเที่ยวหากันได้เลยนะคะนี่ ทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดก่อนปัดฝุ่นนิดนึงก่อนนะคะก่อนที่จะลงไปอาบน้ำนะคะ สมศรี ลูกมา น้องแบบนี้ลูก สมศรี
ลูกไง ว้า
ไปแล้วตอนนี้ให้นอนไม่ยอมลุกเอาละเอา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 ขึ้นไป ไม่ยอมลุกค่ะไม่ยอมลุกค่ะตอนนี้ อึบอึบอึบเอาเอาเอา อึบอึบเอาอึบดูการเหวี่ยง ดูการเหวี่ยงตัวลุกขึ้นนะคะ
ดีแล้วนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสมศรีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสมศรี สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บก่อน อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน สีจุ๊บก่อนแล้ว แน่ ลุกมาได้หนักขี้ปุ่ม <laughs> อ่าตอนนี้ เด็กๆก็กำลังจะลงไปอาบน้ำกันแล้วนะคะนี่ทยอยลงไปแล้วนะคะอ่าป่าแล้วตามตามกันมาเลยนะคะ ตกตกแน่ตกก่อนขึ้นได้ก่อนขึ้นได้ก่อน ไม่ได้นะคะขึ้นไม่ได้ <laughs> ไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะนี่กำลังทยอยลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินพาเดินตามน้องช้างไปเลยนะคะตอนนี้ นี่น้ำน้ำเมยกับคุณแม่พาชีนะคะถือกองไปด้วยนะคะ โอ้โหแต่ในงวงนี่หมายความว่ายังไงเอ่ยน้ำเมย กองก็ถือนะคะเดี๋ยวดูในงวงนะคะมีหญ้าไปด้วยนะคะนี่คุณแม่เนื้ออุ่นกี่เดือนแล้วก็ไอ เออหัวใจกี่เดือน ต้องได้กี่เดือน อ๋อเก้าเดือนอยู่นะคะยังไม่ถึงสิบนะคะ แหม ลูกข่างลูกข่างมาไหมลูกข่างไม่มานะคะวันนี้ลูกข่างไม่มานะคะ แหมลูกข่างไม่มานะคะ น่าสิเขาบอกอ้วนขึ้นแหละลูกบ่ขึ้นน่ะฮะ แม่งก็ อ้วนขึ้นก็ <laughs>
ดังๆ
ค่ะดังๆสีบอกว่าค่ะไหนอ้วนขึ้นนะคะ ค่ะ <laughs> ไปเดินตามมาเลยค่ะ วันนี้ใครตีกลองคะลูกข่างไม่มานะคะคุณพ่อเขาหยุดนะคะวันนี้ใครตีกลองเอ่ย
มีวานาลีครับอาลีนาสองตัวเนี่ย
อ่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะคะอาจจะเป็นน้องอารีนานะคะหรือว่าวนาลีนะคะตีกลองนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อันนี้คือพุงสมศรีค่ะพุงที่ยังไม่ได้ท้องนะคะ <laughs>
หมูอยู่ที่นั้นน่ะ
นี่
ย่ามันพุงน้อยๆก็ได้นะครับสาย
<laughs> ไปแล้วอารีนาอารีนานี่หุ่นนางแบบนะคะนี่ ทำไมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ดูให้หน่อย ในพวกเนี้ย
ปัดซ้าย
ปัดแล้ว
ทำไมเครื่องร้อนจัง
มันไม่